เอากล้องไหนผมไม่บอกก็แล้วกันนะ
ขอถ่ายเดียวด้วยขอถ่ายเดียวด้วยอ่ะเดี๋ยวจัดถ่ายเดียวให้ด้วยนะฮะเอาแล้วไงเอาแล้วไงคุณป๊อปขอให้ถ่ายเดียวด้วย ไปไม่เป็นเลยอ่ะ อืม อ่าเดี๋ยวเชิญท่านต่อไปเลยนะครับผมเชิญท่านต่อไปห้าพยางค์ห้าพยางค์ห้าพยางค์ ห้าพยางค์ต้องดูแบบชัดๆเลยถ้าพร้อมแล้วคุณโป๊ปและทีมงานระดมสมองเลยฮะ ยังไงยังไงยังไง
เอาตอบเร็วใครมีไมค์บ้าง
ด้านนี้ด้านนี้ใครมีไอเดีย
รู้ไหมครับด้านนี้รู้ไหม
อ่าเอ๊ะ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 
ใช่ใช่ใช่
เออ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 
ตอบเลยตอบเลย
เออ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่หรือเปล่านี่ปรึกษาเป็นทีมขอทำ
แกงจับหน้า
เออแกงจับหน้าหรือเปล่าอันนี้เป็นเมนูโบราณมากเลยนะครับผมไม่รู้จักเลยแกงจับหน้าด้านล่างคิดว่าแกงอะไรเอ่ย ด้านบนล่ะคิดว่าแกงอะไร อ่าผมมั่นใจไหมครับกับคำตอบนี้
คิดว่าใช่แล้วแหละระแวงเพราะหน้าเขาระแวงอยู่
คิดว่าใช่ หน้าเขาก็ระแวงอยู่นะฮะดังนั้นเดี๋ยวเราไม่รอช้าเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยฮะ
อ่า
ถูกต้องครับขอถ่ายเดียวด้วยขอถ่ายเดียวด้วยอ่ะเดี๋ยวจัดถ่ายเดียวให้ด้วยนะฮะเอาแล้วไงเอาแล้วไงคุณป๊อปขอให้ถ่ายเดียวด้วย
ผมไม่บอกก็แล้วกันนะ
ไปไม่เป็นเลยอ่ะ อืม อ่าเดี๋ยวเชิญท่านต่อไปเลยนะครับผมเชิญท่านต่อไป และท่านสุดท้ายของเราครับผมในแคมเปญแรกของเรา โอ้น่ารักมากเลยครับขอบคุณผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะฮะเป็นไงครับผมผู้ร่วมทีมดีด้านล่างแบบว่าแอบ request เขาขอเหลือเกินโอ้ย เนาะ เนาะเนาะเนาะเอาล่ะครับผมมาเดี๋ยวเรามาส่วนในของกิจกรรมที่เนี่ยของคุณโป๊ปเนี่ยตั้งอยู่ทั่วงานเลยและเรามีกิจกรรมเนี่ยที่ให้ในส่วนของผู้ร่วมงานเนี่ยเขียน Post-it บอกรักเออ จะบอกรักใครเป็นไปไม่ได้บอกรักคุณนี่แหละครับคุณโป๊ป
อ๋อ ครับผม
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู feedback ครับในส่วนของ feedback จากแฟนคลับว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเดี๋ยวขอ
อ่าฮะ
standee ขึ้นมาบนเวทีเลยครับ นี่ โอ
อ๋อ้
ยนะนะนะ
อันนี้เฉพาะคนที่มาในงานวันนี้ใช่ไหม
เฉพาะวันนี้เลยครับผมว่าเราเริ่มต้นแค่วันนี้เท่านั้นเลยคือแบบว่าใครไวใครได้ใครมาใครเร็วเขียนเลย
โอเค แล้วยังไงให้ผม
ดังนั้นเดี๋ยวในช่วงนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตให้คุณโป๊ปเนี่ยเลือกมาสิบห้าใบเลือกมาที่แบบว่าใจคุณโป๊ปตามหาบุพเพสันนิวาสเลือกมา
อืม เอาจริงๆเลยก็คือว่า ก็ต้องเป็นคำที่ดีทุกอันแหละ
อ่า
แต่ก็เราเดี๋ยวจะสุ่มแล้วกัน
ใช่ครับผม
แบบไม่ไม่ดูจะได้แบบว่าเป็นอะไรที่ ดวงเลยวัดดวงไปเลยนะฮะเท่าไหร่สิบห้าใบใช่ไหมฮะ
อ่า วัดดวงไปเลย สิบห้าใบครับเดี๋ยวมาทีละใบแล้วเดี๋ยวผมจะอ่านให้เลยครับผมนี่ ใบแรกนะครับเขาฝากบอกอีกหนึ่งใบมาต่อเลยอีกหนึ่งท่านฮะ
โอเค อืม
มาแล้วอีกหนึ่งท่านสำหรับที่ใบนี้นะครับผมไม่ระบุชื่อไม่ระบุนามแต่เขาเขียนมาว่าพี่โป๊ปน่ารักมากแล้วก็มีหน้ายิ้มหนึ่งอัน
อ่าเราจะรู้ไหมเนี่ย สงสัยชื่อยิ้มใครชื่อยิ้มครับ
ส่ง มีใครชื่อยิ้มไหมฮะในที่นี้น้องยิ้มหนูยิ้มน้ายิ้มไม่มีนะฮะอ่ะเดี๋ยวขอไปต่อไปเลยฮะ
ไม่มี <laughs> ไม่มีอีกแล้วไม่มีชื่อ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะครับ I love you โป๊ปแล้วก็หัวใจเป็นกระดาษสีเขียวใครมีน้องด้านนี้เอาด้านนี้เจ้าของใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมนี่เลยฮะด้านนี้เจ้าของเจอแล้ว
ใครชื่อใจ มีใครชื่อใจหรือเปล่า อ๋อครับ
มีมีอะไรอยากจะฝากถึงด้านหน้าไหมฮะในส่วนของเจ้าของกระดาษ เอ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อนะฮะเอาล่ะใบต่อไปใบที่สี่ฮะ
อ่า
ใบที่สี่ของเราพี่โป๊ปน่ารักที่สุดเลยค่ะไม่ระบุนามเช่นเดียวกันฮะ
ใช่
ใบนี้ของใครจำดาวของเรา รักนะอเจ้าคุณพี่ภพน้องเกสรพี่อรุณพี่อรุณอยู่ไหมจ๊ะพี่อรุณด้านนี้เลยครับพี่อรุณ
สวัสดีครับพี่อรุณสวัสดีครับ
นี
อะไรนะครั่บอ่ะอีกอีกกี่ใบเนี่ย
นะฮะ อ่ะตอนนี้ใบที่สิบแล้วครับผมใบที่สิบครับ
อีกกี่ใบเอากี่ใบสิบเอ็ด
เอาสิบห้าใบครับผมใบที่สิบมาแล้วรักโป๊ปที่สุดครับขอให้โป๊ปมีความสุขมีความรักดีๆตลอดไปจาก เอฟ ซี แม่ต้อยฮะ เอฟ ซี แม่ต้อยอยู่ไหนเอาด้านนี้เช่นเดียวกันเลย
ด้านนี้เหมือนกันเลย
ด้านนี้เหมือนกันเลยฮะและมาร่วมเลยนะฮะห้าใบสุดท้ายของเราใบนี้เขาฝากบอกว่าขอแสดงความยินดีกับพี่โป๊ปด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้ซึ่งผมเชื่อว่าเราทุกท่านเนี่ยคงจะมีความสุขกันที่ แล้วนั่นเองซึ่งแน่นอนเลยตอนนี้เนี่ยใครไม่มาเนี่ยถือว่าพลาดอย่างที่สุดเลยทีเดียวดังนั้นในช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตพักในส่วนของบนเวทีนี้ไว้สักครู่นะครับแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่อย่างแน่นอนในส่วนของโครงการดีๆของ Central Ayudhaya
ขอโทษนะคะ ขยับแคบไปออกไม่ได้ครับโทษครับ ขยับขยับ
ขอเซลฟี่หน่อยค่ะขอกลับบ้านดีๆนะ